ทำไมเธอต้องทิ้งพระเอกเบอร์หนึ่งไปชั่วชีวิต คลิปนี้มีคำตอบ วงการบันเทิงไทยในอดีตต้องปิดเรื่องชีวิตคู่ให้สนิท แม้ในวงการจะเป็นที่รู้จักกัน แต่ยากนักที่คนนอกวงการจะล่วงรู้เหตุผลที่ต้องปิด เพราะป้องกันความนิยมที่อาจจะลดลงได้ วันที่ 8 ตุลาคมปีนี้เป็นวันครบรอบ 52 ปี วันจากไปของมิตรชัยบัญชา ดารานักแสดงชื่อดังของไทย อุบัติเหตุจากการถ่ายทำหนังเรื่องอินทรีทอง ปี 2513 พรากเขาจากไปด้วยวัยเพียง 36 ปี ไม่มีใครคาดถึงได้ว่าชีวิตของเขาจะเต็มไปด้วยเรื่องราวมากมายขนาดนี้ เรื่องราวความรักคือหนึ่งในนั้น ที่เราไม่อาจเลี่ยงที่จะไม่รับรู้ได้ กิ่งดาวดารณี คือดารานักแสดงที่ก้าวขึ้นมาจากบทนางรอง มาเป็นนางเอก แม้จะไม่ใช่แถวหน้าอย่างภาวนาชนะจิต พิสมัยวิไลศักดิ์ และเพชรราชวราช แต่กิ่งดาวก็ไม่ได้ทิ้งห่างจากดารารุ่นพี่เหล่านี้เลยแม้แต่น้อย ทั้งความสามารถและความสวย เพชรราชวราชเป็นนางเอกที่เชื่อได้ว่าได้ร่วมงานกับมิตรชัยบัญชามากที่สุดคนหนึ่ง กิ่งดาวดารณีพบรักกับมิตรชัยบัญชาตั้งแต่แรกเริ่มเข้าสู่วงการ แม้จะปกปิดคนทั่วไป แต่คนภายในรู้ว่าทั้งสองอยู่กินกันฉันสามีภรรยามาตั้งแต่ปี 2506 กิ่งดาวเป็นหญิงที่มิตรรักมากที่สุด และด้วยเหตุใด เธอถึงได้ทิ้งพระเอกเบอร์หนึ่งผู้ที่เป็นที่หมายปองของหญิงสาวทั่วประเทศ อย่างมิตรชัยบัญชาไปได้ชั่วชีวิต คลิปนี้มีคำตอบครับ มิตรชัยบัญชาเข้าวงการปี 2500 อยู่ในวงการจนถึงปี 2513 มีผลงานเกือบ 300 เรื่อง ภายในระยะเวลาเกือบ 14 ปี กิ่งดาวดารณีเข้าสู่วงการปี 2505 ผลงานละครเรื่องแรกคือเรื่องตุ๊กตาพเนจร พอถึงปี 2506 กามเทพก็ทำงาน มิตรกับกิ่งดาวพบรักกัน ตัดสินใจใช้ชีวิตคู่ร่วมกัน ตั้งแต่ปี 2506 เป็นต้นมา ถึงแม้ทั้งสองไม่ได้เปิดเผยต่อสาธารณชนว่าเป็นคู่สามีภรรยากัน แต่เป็นที่รู้กันในวงการ สมัยนั้นแฟนหนังหลายคนก็ทราบ แต่ก็ไม่ได้ว่าอะไร สื่อมวลชนก็ไม่มีการแคะคุย หาความจริงจนเกินงาม เหมือนอย่างในสมัยนี้ กิ่งดาวดารณีจึงมีงานหนังส่วนใหญ่เป็นหนังที่มิตรแสดงเป็นพระเอก กิ่งดาวดารณีมีชื่อเล่นว่าออส มีชื่อจริงว่าศรีวรรณเวชวิสุทธิ์ เกิดเมื่อวันที่ 5 สิงหาคม 2483 ที่จังหวัดสุราษฎร์ธานี เติบโตมาในครอบครัวที่พ่อแม่เป็นเจ้าของโรงเรียน ชื่อโรงเรียนจินตวรศึกษา หลังจากเรียนจบชั้นมศ.5 ที่บ้านเกิด ออสศรีวรรณได้เดินทางเข้ากรุงเทพมหานคร เรียนต่อจนจบชั้นเตรียมอุดมศึกษาปีที่ 2 จากโรงเรียนเบญจมราชาลัย สอบเข้าเรียนมหาวิทยาลัย แต่สอบไม่ติด ระหว่างรอสอบครั้งที่ 2 เธอได้ตัดสินใจก้าวเข้าสู่วงการบันเทิง ประเดิมด้วยการเป็นพรีเซนเตอร์ ประจำบริษัทโฆษณาจากต่างประเทศแห่งหนึ่ง มีผลงานโฆษณาออกมาหลายชิ้น ทั้งโฆษณาน้ำหอม ผงซักฟอก ปาล์มโอลิฟแชมพู ปี 2505 ความสวยของเธอเข้าตากรรมการ มีผู้ชักชวนให้เล่นละครเรื่องแรกในชีวิต เรื่องตุ๊กตาพเนจร จากนางสาวออสศรีวรรณเวชวิสุทธิ์สู่ความเป็นดาราสาวที่มีชื่อไพเราะเพราะพริ้งว่า กิ่งดาวดารณี เป็นนางเอกชื่อดังของวงการละครโทรทัศน์ และเป็นดาราระดับนางรองที่มีชื่อเสียงของวงการหนังไทย วงโคจรชีวิตของมิตรชัยบัญชา พระเอกดาวรุ่งยอดนิยมขณะนั้น กับนางเอกละครชื่อดัง กิ่งดาวดารณี ก็มาบรรจบพบกันในที่สุด เมื่อทั้งสองได้เล่นหนังด้วยกัน ในเรื่องพนาสวรรค์ ปี 2506 ทั้งสองต่างประทับใจซึ่งกันและกัน กามเทพทำงานอย่างซื่อสัตย์นำไปสู่หมุดหมายปลายทางแห่งความรัก เมื่อทั้งสองตกลงใจใช้ชีวิตร่วมกัน ฉันสามีภรรยาเมื่อปี 2506 มิตรชัยบัญชา เป็นพระเอกคิวทอง มีหนังให้ถ่ายมากกว่า 7-8 เรื่องต่อวัน เพื่อสะดวกในการใช้ชีวิตและการเดินทางไปกองถ่าย หนังแทบทุกเรื่องที่มิตรเล่น กิ่งดาวจึงมักได้เล่นด้วย แม้จะได้เล่นเป็นบทบาทนางรองในหนังเรื่องนั้นก็ตาม ผลงานของกิ่งดาวเริ่มแรกเป็นละครโทรทัศน์ เธอเป็นนางเอกที่คนดูประทับใจ ผลงานเรื่องเด่นๆทั้งหนังและละครก็มีเช่น เทพธิดาบ้านไร่ แหลมหัก ปี 2510 แท็กซี่ สัญชาตญาณชาย ปี 2511 เพชรแท้ สมิงเจ้าท่า แก้วแก่นกล้า จอมคน ปี 2512 หนังส่วนใหญ่ที่มิตรชัยบัญชาเล่น มีนางเอกคู่ขวัญของเขาก็คือ เพชรราชวราช เล่นด้วยกันแทบทุกวัน และถ้าออสกิ่งดาวดารณีได้ร่วมเล่นด้วย ส่วนมากก็จะได้เล่นเป็นนางร้าย นางอิจฉา เป็นตัวชิงดีชิงเด่น หรือในบางเรื่องขนาดรับบทเป็นแม่ของเพชรราไปเลยก็มี เป็นที่ทราบกันในวงการภาพยนตร์ว่า ทั้งกิ่งดาวและเพชรรานั้น มีเรื่องกินแหนงแคลงใจกัน ในจอก็เล่นหนังด้วยกันไปตามบทตามหน้าที่ที่ได้รับ แต่ในส่วนของนอกจอสองนักแสดงสาวคู่นี้ไม่แม้แต่จะพูดจาหรือมองหน้ากันเลยด้วยซ้ำสาเหตุมาจากพระเอกรูปหล่อของเรา มิตรชัยบัญชาที่เล่นคู่กับเพชรราบ่อยๆ กิ่งดาวก็คิดระแวงว่าสามีจะปันใจให้เพชรรา ส่วนเพชรรานั้นก็เป็นคนเงียบๆคิดว่าถ้าเรื่องไหนไม่จริง ก็ไม่จำเป็นต้องเสียเวลาไปอธิบายให้ใครฟัง เรื่องนี้ได้ก่อตัวเป็นปมเล็กๆ ขึ้นลึกๆ ในใจของกิ่งดาวดารณีเรื่อยมา กิ่งดาวกับมิตรชัยบัญชา ใช้ชีวิตคู่ด้วยกันมาถึงปี 2512 ทุกวันมิตรชัยบัญชาไปเล่นเป็นพระเอก มักมีภรรยาคือกิ่งดาว ติดรถไปกองถ่ายเล่นหนังเรื่องนั้นด้วย เธอเป็นนางรอง นางอิจฉา นางร้าย แล้วแต่จะได้รับบทบาทว่าเรื่องอะไร จากปี 2506 จนถึงปี 2512 7 ปีที่ใช้ชีวิตคู่ด้วยกันมา ในที่สุดก็ถึงวันแตกหัก มิตรชัยบัญชาได้รับคะแนนนิยมสูงสุดจากมหาชนทำให้เขามีความคิดจะลงเล่นการเมือง ปลายปี 2511 มิตรได้ผันตัวเองเข้าสู่การเมือง ขณะนั้นชื่อเสียงของมิตรไม่เป็นสองรองใคร เขาดังเป็นพลุแตก มิตรจึงหวังใจว่า ถ้าเขาลงเล่นการเมือง คงได้รับแรงสนับสนุนจากมหาชนล้นหลามอย่างแน่นอน วันที่ 1 กันยายน 2511 มิตรลงสมัครรับเลือกตั้งเป็นสมาชิกสภาเทศบาล ในนามกลุ่มหนุ่ม หาเสียงในเขตบางรัก ยานนาวา สัมพันธวงศ์ ป้อมปราบศัตรูพ่าย แต่ผลปรากฏว่าเขาสอบตกไม่ได้รับเลือก สร้างความผิดหวังให้เขาเป็นอย่างมาก กิ่งดาวเองก็คอยอยู่เคียงข้างเขาตลอด หลังจากให้กำลังใจแล้ว เธอได้ขอให้มิตรสัญญาว่าจะต้องไม่ลงเล่นการเมืองอีกต่อไป แต่คนอย่างมิตรชัยบัญชาไม่ยอมหยุดอยู่แค่นั้นแน่นอน ปี 2512 เขาลงสมัครรับเลือกตั้งอีกครั้ง คราวนี้ไม่ใช่การเมืองระดับท้องถิ่นอีกต่อไป แต่เป็นระดับประเทศ เขาลงสมัครรับเลือกตั้งเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร หรือสสเขตพระนคร กับปราโมทคชสุนทร เพื่อหวังทำงานรับใช้ประชาชน และต้องการช่วยเหลือนักแสดง ให้การแสดงเป็นอาชีพที่มั่นคง มีสวัสดิการได้รับการดูแลเหมือนอาชีพอื่นๆ แต่ผลปรากฏว่าเขาสอบตกอีกครั้ง คะแนนขาดไป 500 คะแนน เขาได้อันดับที่ 16 จากความต้องการสส 15 คน เรียกได้ว่าคะแนนเฉียดฉิวนิดเดียว ด้วยคู่แข่งทางการเมืองโปรยโฆษณาชวนเชื่อว่า ถ้าทุกคนเลือกมิตรชัยบัญชา เขาก็จะเข้ามาเป็นผู้แทน และจะไม่ได้ดูหนังที่เขาแสดงอีกต่อไป จากการเลือกตั้งคราวนี้ทำให้มิตรชัยบัญชาสูญเสียเงินทองไปหลายล้านบาท พร้อมกับบ้านหนึ่งหลังที่จำนองกับธนาคาร และที่ยิ่งไปกว่านั้น เขาได้สูญเสียหญิงที่เขารักมากที่สุดไปอย่างไม่ทันตั้งตัว กิ่งดาวดารณีด้วยความน้อยใจ ต้องจำใจทิ้งพระเอกเบอร์หนึ่งอย่างมิตรชัยบัญชาไปชั่วชีวิต ด้วยเหตุผลว่าเขาทำผิดสัญญาที่ลงเล่นการเมืองเป็นครั้งที่สองและเลือกประชาชนมากกว่าเลือกเธอ เขาผิดสัญญาต่อเธอ ก่อนที่พระเอกมิตรชัยบัญชาจะประสบอุบัติเหตุเสียชีวิต กิ่งดาวได้หนีไปอยู่ที่ประเทศอังกฤษ จนกระทั่งถึงวันพระราชทานเพลิงศพของพระเอกคนดัง กิ่งดาวได้บินกลับมาร่วมงานเป็นครั้งสุดท้ายในฐานะคนที่เคยรักกัน หลังเสร็จสิ้นงานพระราชทานเพลิงศพ พระเอกมิตรชัยบัญชา และมูลอติพยัคฆ์บก.หนังสือโลกดารา ได้ทำการนัดแนะทั้งเพชรราชวราชกับกิ่งดาวดารณีมาพบกัน เพื่อปรับความเข้าใจกัน ขอให้ทั้งสองลืมเรื่องเก่าความหลังเสีย และมาเริ่มต้นกันใหม่ด้วยมิตรภาพ แต่ทั้งสองก็ทำได้ดีเพียงจับมือกันถ่ายรูปเท่านั้น เสร็จสิ้นก็ถือว่าจบงาน ต่างคนต่างแยกย้ายไปใช้ชีวิตเดินในทางของตน ความรู้สึกของสองนางเอกก็ยังเปรียบเป็นเส้นขนาน ตราบจนกระทั่งวันสุดท้ายของชีวิตของผู้หญิงที่มีชื่อว่ากิ่งดาวดารณี หนังเรื่องสุดท้ายที่กิ่งดาวได้เล่นคู่กับมิตรชัยบัญชา ก็คือเรื่องแม่นาคพระนคร ปี 2513 กิ่งดาวดารณีจากพวกเราไปเมื่อวันที่ 11 สิงหาคม 2564 สิริอายุ 81 ปี 69 Stories ขอแสดงความเสียใจต่อการจากไปของนางเอกชื่อดังด้วยนะครับ กิ่งดาวดารณี ชื่อนี้คือตำนาน